ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานต่างระดับ นะครับ พอดีผมเห็น รถซาเล้งนะครับ เข็นมาสามแม่ลูก นะครับ ผมก็ได้ถ่ายการจราจรอยู่นะครับ ตอนนี้ผมซูมกล้องมันไกลเนาะ นะครับกะว่าจะไปช่วยเหลือพอดีมีนะครับ มีน้องขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ เนี่ย นะครับ ก็มาจอดถามนู่นกันนะครับ โอ้น้ำมันหมดแล้วมั้งครับ น่าจะดูดน้ำมัน แบ่งให้หรือเปล่านะครับดูนะครับท่านผู้ชม นะครับ ความมีน้ำใจของคนไทย นะครับ รายงานการจราจรตอนนี้ก็โอ้โหรถก็ วิ่งเร็วจัง นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้น้องผู้ชายกำลัง ช่วยเหลือรถซาเล้งอยู่ นะครับ เป็นอะไรเนาะ น้ำมันหมด น้ำมันหมด ดูดน้ำมันจากรถให้ด้วย โอ้โห เดี๋ยว ผมลงไปหาก่อน นะครับ คือใจดีแท้ นะครับนั่นนะครับท่านผู้ชม เห็นนะครับ รถซาเล้งสามแม่ลูกมาเสียแล้วก็จะมีน้องผู้ชาย นะครับขับมาเจอ นะครับ เดี๋ยวผมลงไปดูสักหน่อยก่อนนะครับนู่น ไปแล้วครับนี่ครับพลเมืองดีไปแล้วนี่น้องมอเตอร์ไซค์นี่แวดไปแล้วครับนี่ไปแล้วนะ โอ้ยสามแม่ลูกน้ำมันหมดนะครับเนี่ย